สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและ WalkingThaiTrips อยู่ที่สถานี Airport Rail Link หรือว่าเอราวัณสถานีพญาไทครับ วันนี้จะพาเดินทางไปทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ หลังจากที่เปิดทดลองมาตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาครับ ซึ่งช่วงนั้นน็อตก็กลับบ้านพอดีก็เลยไม่ได้พาไปดูคลิปนะครับ ตอนนี้มีเวลาแล้วก็เลยพามาดูว่าเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูกันที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีหัวหมากเลยครับ และตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟฟ้า Airport Rail Link หรือว่าเอราวัณแล้วครับ ตามไปดูด้วยกันเลย เรานั่งรถไฟฟ้า Airport Rail Link จากสถานีพญาไทถึงสถานีหัวหมากทั้งหมด 5 สถานีครับ โดยจะผ่านจากสถานีพญาไทยาวไปจนถึงสถานีหัวหมาก ซึ่งเป็นสถานีเริ่มต้นที่เราจะมาต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสำหรับคลิปนี้พอดีครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีหัวหมากของรถไฟฟ้า Airport Rail Link หรือว่าเอราวัณครับ จากนั้นเราก็จะเดินลงจากสถานีที่ประตูที่ 1 เพื่อเดินทางไปที่ถนนศรีนครินทร์ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟฟ้า สายสีเหลืองสถานีหัวหมากครับ เดินลงประตูที่ 1 ตรงนี้ครับ แล้วก็ใครจะเดินลงบันไดเลื่อนหรือว่ามีลิฟต์ก็สำหรับผู้สูงอายุก็ลงลิฟต์ก็ได้ครับ เพื่อความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางมาใช้งาน ซึ่งหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มีการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองทั้ง 23 สถานีแล้วนะครับ เนื่องจากวันที่ 19 มิถุนายน 2566 พอดีครับ ก็ถือว่าเป็นการดูช่วงจากสถานีหัวหมากยาวไปจนถึงสถานีสำโรงครับ ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมายาวไปกระทั่งถึงประมาณ 1 เดือนครับ ที่จะมีการเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้ครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ใช้ก็ลองมาทดลองใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับผมวันนี้ขอขึ้นไปที่รถไฟฟ้าสายสีเหลือง เพราะว่าตั้งแต่มาถ่ายรางหรือว่ามาถ่ายการก่อสร้างก็ยังไม่ได้ขึ้นเลย และถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆครับสำหรับผมการได้ขึ้นรถไฟฟ้าโมโนเรลสายแรกของประเทศไทย ถือว่าเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นมากๆครับ และในคลิปนี้น็อตจะพาไปดูทั้งหมด 13 สถานีด้วยกันครับ จากสถานีหัวหมาก ยาวไปจนถึงสถานีสำโรงครับ ซึ่งตรงสถานีสำโรงนั้นยังสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงจากสำโรงยาวไปจนถึงเคหะได้ครับ เมื่อเราเข้ามาในสถานีหัวหมากครับเราก็เลือกสถานีปลายทางที่ตู้กดอัตโนมัติครับ จากนั้นก็จะมีบัตรตกลงมาตรงช่องรับบัตรครับ เหมือน BTS ที่เราเคยใช้กันอยู่แล้ว จากนั้นไปบริเวณเข้าออกสถานี โดยเข้าก็ต้องแตะบัตรครับ แต่ว่าเวลาออกก็ต้องสอดบัตรเข้านะครับ สถานีจะมีทางขึ้นอยู่ 2 ทางครับ ทางขึ้นที่ 1 จะไปสำโรงครับ ทางขึ้นที่ 2 จะไปทางลาดพร้าวก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าจะเดินทางไปชานชาลาที่ 1 หรือชานชาลาที่ 2 ครับ เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาครับ ได้เปิดให้ประชาชนทดลองใช้จากสถานีหัวหมากถึงสถานีสำโรงจำนวน 13 สถานี และวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา ก็ได้เปิดเพิ่มอีก 9 สถานีถึงสถานีภาวนาครับ และยังคงเหลืออีกเพียง 1 สถานีครับ ที่จะเปิดใช้ในวันนี้ครับ วันที่ 19 มิถุนายน 2566 นี้ เนื่องจากที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้มีการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ ดังนั้นจึงมีการเปิดถึงสถานีภาวนาก่อน และก็วันนี้วันที่ 19 มิถุนายนก็จะมีการเปิดใช้ให้ครบทั้ง 23 สถานีของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ในช่วงแรกของการเปิดทดลองใช้ครับ เปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้ายาวไปกระทั่งถึงเวลา 3 ทุ่มครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ตอบสนองหรือว่าตอบโจทย์การเดินทางไปใช้งานของประชาชนเท่าไหร่ หลังๆจึงได้มีการขยายเวลาเปิดตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้ายาวไปกระทั่งถึงเวลา 3 ทุ่มเลยครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสถานีกาลันตันครับ ซึ่งเป็นสถานีหนึ่งที่มีความสำคัญและอยู่หน้าห้างธัญพักษ์ซึ่งเป็นห้างชื่อดังใกล้ๆกับสถานีกาลันตันแห่งนี้ และจะเดินทางต่อไปที่สถานีศรีนุชครับ จากสถานีศรีนุชเราก็เดินทางมาถึงสถานีศรีนครินทร์ 38 ครับ ซึ่งเป็นอีกย่านหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ บนถนนศรีนครินทร์ครับ เนื่องจากมีบ้านจัดสรรหรือสถานที่อยู่อาศัย รวมทั้งห้างร้านค้าต่างๆ มากมายเลยครับ แล้วก็สถานีถัดไปก็จะเป็นสถานีสวนหลวงร9ครับ สถานีสวนหลวงร9นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกับห้างซีคอนสแควร์และห้างพาราไดซ์พาร์คซึ่งเป็นห้างดังย่านศรีนครินทร์สองห้างยักษ์ใหญ่ก็ว่าได้บนถนนศรีนครินทร์แห่งนี้ครับ รวมถึงอยู่ใกล้ๆกับตลาดนัดสวนรถไฟด้วยครับ ที่ใครๆก็เคยมาเดิน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสถานีสำคัญอีกสถานีหนึ่ง จากนั้นก็จะไปสถานีศรีอุดมของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ จากนั้นก็จะไปถึงสถานีศรีเอี่ยมครับ ซึ่งเป็นสถานีสำคัญมากๆ ถือว่าเป็นสถานีจุดยุทธศาสตร์ของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ว่าได้ครับ ตั้งอยู่บนบริเวณหน้าทิศตะวันตกของทางแยกต่างระดับศรีนครินทร์ถนนบางนาตราดครับ อยู่ในพื้นที่ 112 ไร่ ที่ภายในประกอบด้วยศูนย์ควบคุมการเดินรถ และมีกลุ่มอาคารซ่อมบำรุง สำนักบริหารและการจัดการรวมถึงโรงจอดรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วยครับ ส่วนอาคารจอดแล้วจอดหรือว่าอาคารจอดรถนั้นครับ จะอยู่เชื่อมกับสถานีศรีเอี่ยมเลยครับ อยู่ใกล้ๆกับแขวงการทางสมุทรปราการ ซึ่งเป็นอาคารสูง 7 ชั้น สามารถจอดรถได้ประมาณ 3,000 คันเลยครับ และเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2566 นี้ครับ ก็กำลังมีการทยอยเปิดบริเวณสถานที่จอดรถหรือว่าอาคารจอดรถเรื่อยๆให้กับประชาชนได้ใช้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดทุกพื้นที่นะครับ นอกจากสถานีศรีเอี่ยมจะมีอาคารจอดแล้วจร และศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วครับ ยังสามารถเชื่อมต่อกับวัดศรีเอี่ยม ซึ่งเป็นวัดที่สำคัญและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญใกล้ๆกับสถานีศรีเอี่ยมแห่งนี้ด้วยครับ ต่อจากนั้นรถไฟฟ้าก็จะข้ามตรงบริเวณถนนบางนาตราดตรงนี้ครับ เพื่อไปยังสถานีศรีลาซานต่อครับ โดยสถานีศรีลาซานนี้ก็ใกล้ๆกับสถานีศรีแบริ่งครับ ก็เลยถ่ายมาต่อๆกันเลยนะครับ แล้วก็จะไปถึงสถานีศรีด่านต่อไปครับ เมื่อถึงสถานีศรีด่านครับ จากนั้นรถไฟฟ้าก็จะโค้งเข้าไปยังถนนเทพารักษ์เพื่อไปยังอีก 3 สถานีสุดท้ายของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง นั่นก็คือไปยังสถานีศรีเทพา สถานีทิพวรรณและก็ไปสถานีปลายทางที่สถานีสำโรงต่อไปครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีสำโรงครับ ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ตรงนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว แบริ่งสมุทรปราการได้ครับ โดยจะออกตรงประตูทางออกที่ 3 ของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เพื่อเดินทางไปตามสกายวอล์กแล้วก็เดินต่อไปยังที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวต่อไปครับ ซึ่งตอนนี้น็อตก็พาเดินดูบริเวณรอบๆ หรือว่าข้างบนของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีสำโรงก่อนครับ จากนั้นเราก็จะออกตรงประตูที่ 3 ของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง โดยช่วงออกก็จะมีการสอดบัตรที่เรารับมาตั้งแต่ตอนแรกครับ ตอนเข้าก็จะมีการแตะใช่ไหมครับ แต่ตอนออกก็จะสอดเข้าแล้วก็ออกไปครับ ตามสกายวอล์กเดินตามสกายวอล์กตรงนี้ไปเลยครับ เดินไปเรื่อยๆ ก็จะมีป้ายบอกทางไปแล้วก็ทางออกที่ 3 ไปยังสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียว จากนั้นเมื่อเราเดินทางสกายวอล์กมาที่ทางแยกตรงนี้ก็ไปที่ประตูที่ 3 เลี้ยวขวาครับ เพื่อเข้าสู่ตัวสถานีของรถไฟฟ้าสายสีเขียวสำหรับใครที่จะต้องเดินทางไปลาดพร้าวหรือว่าเดินทางไปยังเคหะด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียว ซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการเดินทางไปยังลาดพร้าวด้วยครับ ก็สามารถเดินทางไปด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียว ส่วนน็อตก็จะเดินทางกลับครับ โดยทางกลับก็จะเดินทางสกายวอล์กเหมือนเดิมที่เราผ่านมาตรงประตูที่ 3 ตรงเมื่อกี้ครับ และหลังจากนั้นก็จะไปตรงจุดที่มีการซื้อบัตรหรือว่าตู้ซื้อบัตรอัตโนมัตินั่นเอง และตอนนี้น็อตจะลองดูว่าเมื่อซื้อบัตรหรือว่าเลือกสถานีที่ไม่ตรงกับที่จะลงจะสามารถออกได้หรือไม่ ซึ่งก็สามารถออกได้เช่นเดิมครับ โดยน็อตทดลองกดไปที่สถานีสวนหลวงร9ครับ แต่ว่าน็อตจะลงจริงๆที่สถานีหัวหมากครับ ซึ่งเข้าใจว่าเนื่องจากเป็นช่วงที่มีการทดลองใช้งานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกดลงสถานีไหน แต่ว่าขอให้ออกและเข้าสู่ระบบของรถไฟฟ้าก็สามารถลงได้ทั้งนั้นครับ แต่ว่าช่วงที่มีการเสียเงินหรือว่าเสียค่าโดยสารแล้วก็ต้องกดลงสถานีไหนก็ต้องลงสถานีนั้นนะครับ เพราะถ้าเลือกซื้อตั๋วของสถานีหนึ่ง แต่ว่าพอตอนลงจริงๆ ลงอีกคนละสถานี ก็จะไม่สามารถออกจากระบบของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้ครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้ครับถือว่าเป็นอีกฟันเฟืองหนึ่งที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ในการเดินทางให้ดีและเร็วขึ้นด้วยครับ ที่สำคัญช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ WalkingThaiTrips กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ